I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรคารลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจ็ดเหตุผลนะครับที่วาตารุเอนโดเป็นอัญมณีที่ล้ำค่าที่สโมสรลิเวอร์พูลแฟนบอลก็รู้ดีนะครับว่าลิเวอร์พูลของเราซื้อวาตารุเอนโดมาเพียงแค่ 16 ล้านปอนด์เท่านั้น ตอนนี้วาตารุเอนโดกำลังตอบแทนความไว้วางใจที่เจอร์เก้นคล็อปมอบให้และตอนนี้ฟอร์มของเขาดีขึ้นเรื่อยๆ และการปรับตัวเข้ากับสโมสรลิเวอร์พูลกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้นะครับเอนโดรู้จังหวะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมากขึ้นแล้วนะครับ และที่สำคัญในเรื่องของภาษานั้นเอนโดไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ วันนี้เรามาดู7เหตุผลที่วาตารุเอนโดจะเป็นฟันเฟืองแห่งความสำเร็จของลิเวอร์พูลโดยอ้างอิงจากข้อมูลของ This is Anfield เหตุผลที่ 1 ความก้าวร้าวที่ไร้ความปราณีเอนโดเป็นคนป่าเถื่อน วิ่งเข้าบอลแบบไม่กลัวเจ็บ ไม่มาใครหน้าไหนชนแหลก และลงสนามนี้ได้ใจเกือบทุกนัด วิ่งสู้ตายเกือบทุกวินาที เหตุผลที่ 2 IQ ทางด้านฟุตบอลของเอนโด เขามีสัมผัสที่ 6 ในการทำความเข้าใจเกม ขั้นตอนการเล่นระดับ IQ ในเกมของเขาสูงมาก ซึ่งทำให้เขาอยู่ถูกที่ถูกเวลา และการปรับตัวของเอนโดเห็นได้อย่างชัดเจนในเกมพบกับอาร์เซนอลเขาแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขาเริ่มปรับตัวได้แล้ว เหตุผลที่ 3 ราคาที่ลิเวอร์พูลซื้อมาเพียงแค่ 16 ล้านปอนด์เท่านั้น นี่เป็นเงินที่น้อยนิดมาก และเอนโดตอบแทนทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์ได้อย่างคุ้มค่า ลิเวอร์พูลโชคดีมากที่ได้ตัวเอนโดเข้ามาร่วมทีมใจนั้นเกินร้อย และฤดูกาลนี้เอนโดลงเล่นไปแล้ว และก็ทำผลงานได้ดีกว่านักเตะบางคนซะอีกท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงเรื่องของค่าตัว แน่นอนว่าตอนนี้เอนโดคุ้มแล้วกับค่าตัว 16 ล้านปอนด์ที่ซื้อมา เหตุผลที่ 4 ความสามารถในการทำประตู แม้จะทำได้เพียงแค่ 2 ลูกให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ แต่ก็ยิงลูกแต่ละลูกนั้นยอดเยี่ยมและสวยงาม โดยที่เอนโดนะครับไม่เคยที่จะปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไป มีโอกาสเขายิงและก็ยิงเข้าและก็ทำได้สำเร็จ และที่สำคัญนะครับเขายังยิงประตูพาทีมสตุตการ์ดไม่ให้ตกชั้น และยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลในนัดเจอกับฟูลแลมด้วย ซึ่งเป็นลูกยิงนอกกรอบเขตโทษที่สวยงาม เหตุผลที่ 5 ความเป็นผู้นำจากการเป็นผู้เล่นระดับ world class ให้กับทั้งทีมชาติญี่ปุ่น และทีมสตุตการ์ดและเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับเขามีประสบการณ์ในการเป็นผู้นำเป็นกัปตันทีมชาติ เมื่อเขาลงเล่นเขาก็เป็นแกนนำในสนามคอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมในฐานะผู้นำเขามีอย่างเต็มตัวเอนโดยังปฏิบัติหน้าที่เป็นกัปตันทีมให้กับทีมชาติญี่ปุ่น นัดเจอกับแชมป์โลกเยอรมัน และก็เจอกับสเปนมาแล้วด้วยนะครับ นี่คือผู้นำอย่างแท้จริง เหตุผลที่ 6 passion ความสามารถในการเล่นครอบคลุมในตำแหน่งหมายเลข 6 เอนโดคือนักเตะที่ป้องกันไม่ให้แนวรุกฝั่งตรงข้ามบุกมาถึงกองหลังลิเวอร์พูลเขาเป็นนักเตะที่วิ่งได้ทั่วสนามและยังสามารถครอบคลุมทั้งตำแหน่งฟูลแบ็กและตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทางด้านซ้ายอีกด้วยฤดูกาลนี้เต็มไปด้วยโปรแกรมการแข่งขันแต่มีคนอย่างเอนโดอยู่รับรองว่าเป็นสิ่งสำคัญซึ่งนั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลมีความอุ่นใจมากขึ้นในการเล่นเกมรุกโดยเอนโดเป็นนักเตะที่หิวกระหายและมีความฟิตมากๆ เหตุผลที่ 7 เอนโดรักลิเวอร์พูลเอนโดเขารักลิเวอร์พูลและเชียร์ลิเวอร์พูลตลอดมาหลังจากมีข่าวว่าลิเวอร์พูลอยากได้ตัวเขามาร่วมทีมเขาก็รีบคว้าโอกาสนี้เพื่อลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลโดยในการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกของเขาเขากล่าวว่ามันรู้สึกมหัศจรรย์มากและนี่คือความฝันของผมเจอร์เก้นคล็อปรักนักเตะที่ต้องการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลแล้วเขาก็เลือกวาตารุเอนโดมันถูกต้องแล้ว ตลอดทั้งฤดูกาลนี้นะครับเราแฟนๆต้องมารอลุ้นกันว่าวาตารุเอนโดจะได้แสดงให้พวกเราได้เห็นถึงความสำคัญต่อลิเวอร์พูลเพียงใดด้วยทักษะการป้องกันที่แข็งแกร่งความเฉลียวฉลาดในการเล่นความสามารถในการอ่านเกมจึงพูดได้ว่าเอนโดนี่แหละเป็นหนึ่งในคนที่จะพาลิเวอร์พูลสู่ความสำเร็จนะครับเซนบอลสุดยอดแถมวิ่งไม่หมดพละกำลังสุดๆนี่คือเลือดบูชิโด ขาดไปไม่ได้เสียแล้วสถิติยามมีและไม่มีวาตารุเอนโดลงสนามของลิเวอร์พูลชัดเจนมากนะครับว่าเขาสำคัญต่อทีมในเรื่องของเกมรับเสียประตูน้อยกว่าคลีนชีทได้มากกว่าโอกาสยิงของคู่แข่งก็น้อยกว่าและที่สำคัญทีมเก็บคะแนนได้มากกว่าด้วยมกราคมนี้เอนโดจะได้ลงเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับในศึกเอเชียนคัพหลังจากเกมพบกับนิวคาสเซิลวันที่ 1 มกราคมก็จะบินไปแล้วจะกลับมาอีกทีก็คือวันที่ 10 กุมภาพันธ์เลยทีเดียวหากญี่ปุ่นเข้าชิงนะครับ หงแดง comeback กูรูทายผลลิเวอร์พูลบุกเบอร์ลี่ค่ำคืนวันอังคารนี้ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับทีมระดับ top six อย่างแมนเชสเตอร์และไอเป็นยาอาร์เซนอลใน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่คริส ซัตตันก็เชื่อว่าพวกเขาจะกลับมาเก็บ 3 แต้มได้ในการเจอกับเบอร์ลี่ของแวงซองกัมพานีในค่ำคืนวันอังคารคริส ซัตตันนักวิเคราะห์เกมชื่อดังของ BBC Sport ได้ฟันธงให้ลิเวอร์พูลบุกมาเก็บ 3 คะแนนจากเบอร์ลี่ได้ในการพบกันในศึกพรีเมียร์ลีกในวันบ็อกซิ่งเดย์ของอังกฤษ เบอร์ลี่นะครับได้รับชัยชนะสำคัญในเกมเจอกับฟูลแลมและพวกเขาก็ต้องการสิ่งนั้นเพราะเขายังคงเป็นหนึ่งใน 3 ทีมท้ายตาราง แต่อย่างน้อยพวกเขาก็มีโอกาสที่จะเบียดขึ้นมาได้ลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงคู่แข่ง 47 ครั้งใน 2 เกมหลังสุดแต่ก็ทำได้แค่ลูกเดียวจากทั้งหมดผมรู้สึกว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปโชคร้ายนิดหน่อยที่ไม่สามารถเอาชนะอาร์เซนอลในเกมล่าสุดเมื่อวันเสาร์ได้และผมคิดว่าพวกเขาน่าจะพกอาวุธไปเต็มอัตราศึกในการเจอกับเดอะคาร์เลตเบอร์ลี่ผมคิดว่าพวกเขา จะเอาชนะเกมนี้ได้แบบสบายๆด้วยซ้ำซัตตันกล่าวโดยซัตตันทำนายผลนะครับเบอร์ลี่จะแพ้ลิเวอร์พูล 3-0 ตรูหมดความอดทนกับมึงแล้วจอห์น อัลริดตำนานลิเวอร์พูลนะครับออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหมดความอดทนกับ VAR โดยจอห์น อัลริดตำนานลิเวอร์พูลนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่าเขาหมดความอดทนกับ VAR และผู้ตัดสินในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วพวกเขานี่แหละคือบ่อนทำลายที่ทำให้ลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์ผมเริ่มซีเรียสและเป็นห่วงอย่างมากกับมาตรฐานการตัดสินเท่าที่เราดูพรีเมียร์ลีกมาทุกสัปดาห์ในจังหวะมาตินโอกาสทำแฮนด์บอลในเกมเจอกับลิเวอร์พูลเมื่อวันเสาร์ผู้ตัดสินแม่งเป็นเหี้ยอะไรเกิดสายตาฝ้าฟางมองไม่เห็นแม่งทั้งที่มันโคตรจะชัดเลยผมกำลังพากบอลอยู่เลยนะตอนนั้นผมเห็นจังหวะนี้จากมุมสูงที่ผมยืนอยู่คือคริสคาวานัสไม่เห็นได้อย่างไรแม่งโคตรชัดเลยโดยเดวิดคูดที่ดูแลห้อง VAR ก็มองเห็นเหตุการณ์นั้นเต็มๆว่าโดนมือแต่เขารู้สึกว่ามันไม่เพียงพอที่จะไปสะกิดบอกผู้ตัดสินอย่างคาวานัสให้ไปดูจอมอนิเตอร์ซึ่งตรงนี้มันใช้อะไรคิดวะเอาจริงๆนะเราก็เคยมีปัญหากับเดวิดคูดมาแล้วในอดีตโดยในตอนที่ลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันในจังหวะที่จอร์แดนพิกฟอร์ดพุ่งเข้าเสียบเวอร์กิล ฟันไดค์จนเข่าของฟันไดค์นั้นพังทลายลงจนเขาต้องปิดเทอมยาวไปเลยและคนนี้แหละไอเดวิดคูดมันก็ไม่ให้แม้แต่ใบเหลือง มันน่าเป็นการตัดสินใจที่ง่ายที่สุดสำหรับคูดที่เพิ่งมีตลอดทั้งฤดูกาลเขาแม่งทำพลาดตลอดมือของโอนังกาดขยับไปปัดบอลเต็มๆหากว่ามันเป็นนอกกรอบเขตโทษยังไงมันก็ต้องเป่าหยุดเกม 100% มันแตกต่างกันแค่ข้างในหรือนอกกรอบเขตโทษเท่านั้นไอ้ตัดสินผิดพลาดเนี่ยมันก็แค่สร้างความแตกต่างกับการได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์เลยนะคือผมแม่งหมดความอดทนกับพวกเขาจริงๆคือเราต้องเจอกับลูกยิงของลูเดียอาร์ตที่เข้าจะชัดแต่แม่งก็บอกเป็นลูกล้ำหน้าในเกมพบกับท็อตแนมสเปอร์ถ้าหากมันเป็นอย่างนี้ต่อไปจังหวะ 50-50 คุณอาจจะพอกากีนังได้แต่พอได้จุดโทษจะชัดแล้วเดวิดคูดเห็นแบบไหนถึงไม่ขยับทำอะไรมีประเด็นกันทุกสัปดาห์นะครับชัดเจนที่สุดแม่งยังกันเล่นบาสยังไม่ให้จุดโทษ ก็ออกมาพูดเอื่อมระอากับการตัดสินนะครับสำหรับจอห์นอัลริดนะครับใส่มันโหลดครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 26 ธันวาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ